พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าฝ่ายกัมพูชาโดยพลโทสรายดึกรองผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่ 3 ได้เชิญฝ่ายทหารไทยนำโดยพลตรีสมภพภารเวชผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีพร้อมด้วยพลตรีณศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่ 2 เข้าร่วมหารือเพื่อเจรจาเกี่ยวกับกรณีปัญหาการรุกล้ำดินแดนในพื้นที่บริเวณช่องบก จากการหารือเบื้องต้นทั้งสองฝ่ายได้บรรลุข้อตกลงในประเด็นสำคัญทั้งสองฝ่ายเห็นชอบการปรับการวางกำลังให้กลับไปสู่แนววางกำลังเดิมเมื่อปีพ.ศ. 2567 เพื่อลดการเผชิญหน้าพร้อมทั้งกบคูเลตติดต่อกลับไปสู่สภาพเดิมสร้างบรรยากาศที่เกื้อกูลต่อการประชุม JBC ใน 14 มิถุนายน 2568 ซึ่งเป็นช่องทางในการหารือแนวทางการบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนอย่างยั่งยืนต่อไป นอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องร่วมกันที่จะใช้กลไกคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นเป็นช่องทางการหารือการแก้ไขปัญหาระดับพื้นที่อย่างต่อเนื่องในอนาคต